สวัสดีค่ะ ร้านปลวกแดงไฮโลไฮเทคนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำลูกขึ้นคู่พิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นหน้าลายได้เล่นหน้าสี่สองเอี่ยวได้นะคะ มีทั้งลูกใสลูกขาวทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ห้าสองสองนะคะ มันจะขึ้นคู่ทุกหน้านะคะ ขึ้นคู่ไป ทุกหน้าเลยค่ะ ค่ะหกหกสี่นะคะ สามารถเล่นหน้าสี่สองได้หน้าลายได้นะคะ งานจะมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ งานจะมาประมาณนี้นะคะ จะแก่คู่นะคะ ก็ลูกค้าที่สนใจสามารถทักไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามทางไลน์ สะดวกสุดนะคะ มีอะไรทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ งานมีทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าเอง หรือว่าคุณจะไปแทงเจ้านะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณมากค่ะ